แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ นึกถึงคนที่อยู่ในใจของคุณไว้นะคะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกแล้วก็แฮงแมน พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำ ชัดเจนมากๆ รอคอยเฝ้าคอยนะคะ คนที่อยู่ภายในใจ ความสัมพันธ์มีความคาราคาซัง อยากคืนดี อยากพูดคุยนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ภายในใจที่อยากพูดออกไป หรือว่าก่อนหน้านี้เก็บเป็นความลับ หากว่าตอนนี้นะคะ คุณรอใคร คุณมีคนที่อยู่ในใจนะคะ คุณรอคอยเขา คนคนนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนหน้านี้น่าจะมีความไม่ราบรื่น มองต่างมุม ไลฟ์สไตล์ต่างกันนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตที่ต่างกันก็ได้ หรือว่าอาจจะมีฐานะต่างกัน คุณเก็บความคิดถึง คุณเก็บการรอคอย การเฝ้าคอย ความคิดถึงที่มีอยู่ภายในใจไว้กับตัวเอง ทั้งๆที่คิดถึงเขามากๆ รอคอยเขามากๆ แล้วก็ไม่เคยลืมเขาได้เลยนั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณกันบ้าง เขาจะเป็นใคร เด็กถือดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ขึ้นมาใบแรกก็คือพอกันเลยนะคะ คนหนึ่งก็เฝ้ารอ คนหนึ่งก็แอบตามมองตามส่องนะคะ หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู หกดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เป็นคนที่หมุนวนอยู่ในอ่างทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็ไฮโรแฟนต์ พลังงานของคนราศีพฤษภ สี่ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ ราศีพฤษภ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ เฝ้ารอเฝ้าคอยกันและกัน เมื่อไหร่อีกคนนึงจะทักมา เมื่อไหร่อีกคนนึงจะส่งข้อความมาหาหรือว่าง้อตัวเองสักที ต่างคนต่างรอกันและกันนะคะ ไม่ไปไหน ไม่ มูฟออน อยู่ที่เดิม ต่างคนต่างรอคอย ปล่อยเวลาให้ผ่านเลยไปโดยที่ไม่มีใครเริ่มต้นก่อนนะคะ พลังงานในตอนนี้ ต่างคนต่างคิดถึงกันและกัน ไม่มีความโกรธ ไม่มีความเกลียดใน ความรู้สึกของคุณทั้งคู่ เพียงแต่ยังไม่มีใครที่จะเริ่มต้นก่อนแค่นั้นนะคะ หากตอนนี้คุณรอคอยใครอยู่ คุณอยากคืนดีกับใครมากๆ แต่ว่ายังไม่อยากทักไปหาเขา เป็นไปได้อยากให้เขาทักมาก่อน พลังงานของคนคนนี้เขาก็คิดแล้วก็รู้สึกเหมือนกันกับคุณเลยนะคะ ไม่ได้โกรธแล้ว ไม่ได้มีความเกลียดอะไรต่อกันเลย รอคอยเท่านั้นนะคะ รอคอยคุณเช่นกัน เป็นพลังงานที่ต่างคนต่างรอคอยกันและกันนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของ คุณทั้งคู่จะเป็นยังไงนะคะ หากว่าต่างคนต่างรอไม่มีใครเริ่มต้นก่อนนะคะ แนวโน้มต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ ความรักจะดึงดูดให้คุณทั้งคู่นะคะ หันหน้ามาหากันเอง ความคิดถึงจะดึงคุณทั้งคู่ให้กลับมาหากันเองนะคะ แปดไม้นะคะ พุ่งตรงมาหากันและกันนะคะ ความคิดถึงอาจจะฉุดกระชากลากถูคุณทั้งคู่มาหากันเอง ด้ายแดงนะคะ ความผูกพันความรักนะคะ ความคะนึงหาความจริงใจนะคะ ความเหงาความเศร้าความกังวล กลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่คิดถึง กลัวว่าอีกฝ่ายจะมีใครคนใหม่เข้ามานะคะ แล้วจะสูญเสียกันไปจริงๆ อยากกลับมารัก อยากกลับมาดูแลกันเหมือนเดิม ความเสมอต้นเสมอปลายนะคะ พลังงานของแปดเหรียญเนาะ เป็นการก้มหน้าก้มตาทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ซ้ำๆเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ หากเคยดูแลกันยังไงตอนนี้ก็อยากกลับมาดูแลกันเหมือนเดิมแล้วนั่นเอง พลังงานของคุณทั้งคู่เหลือแค่ตัดอีโก้ทิฐิ ความอยากเอาชนะที่มีอยู่ภายในใจออก ความสัมพันธ์ก็สามารถเดินต่อไปได้แล้วนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ คุณและเขาก็ มูฟออน เป็นวงกลม แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด ยังไงก็จะวนเวียนกลับมาหากันอีก แม้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันก็ตามมองตามส่องอยากรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นยังไงบ้างนะคะ มีใครใหม่ไปหรือยัง แอบหึงแอบหวงอยู่เงียบๆ แอบเป็นห่วงอยู่เงียบๆ เฝ้ารอเฝ้าคอยว่าอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อไหร่จะทักมาก่อนนะคะ มีความอาลัยอาวรณ์ มีความคิดถึง เหลือแค่อีโก้กับทิฐิเท่านั้นนะคะ ที่เป็นกำแพงกั้นของคุณทั้งคู่ หากว่าลดอีโก้แล้วก็ลดทิฐิลง สามารถกลับมาพูดมาคุยกันมาคืนดีกันได้ง่ายมากๆ เป็นพลังงานของการตัดกันไม่ขาดอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็จะ move on วนกลับมาหากัน คืนดีกันเหมือนเดิม กลับมารักกันเหมือนเดิม หากว่ากลับมารักกันในครั้งนี้ก็จะมีความรักที่ มีให้กันนะคะ มากกว่าเดิมด้วย เป็นความคิดถึงที่สะสมไว้แล้วก็ทะลักออกมานั่นเอง คิดถึงมากๆ ห่วงใยมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีความกังวลว้าวุ่นใจกลัวว่าหากว่าปล่อยให้เนิ่นนานกว่านี้ อาจจะมีการสูญเสียกันและกันไป ต่างฝ่ายต่างมีใครคนใหม่ไปแล้ว เป็นความกังวลที่เกิดขึ้นภายในหัวใจนะคะ ความกังวลนี้เองนะคะ ที่จะดึงให้คุณทั้งคู่มาพบมาพูดมาคุยกัน แต่อาจจะไม่ใช่การมาแบบปุบปับฉับพลัน แต่จะเป็นการค่อยๆแทรกซึม ค่อยๆพูด ค่อยๆคุย ค่อยๆทักมา แล้วก็กลับมาหากันในที่สุดนั่นเองนะคะ